ไม่แต่เขาอยู่ม .6 แล้วค่ะ
ผมไม่อยากซื้อใหม่แล้วมีพอมีไหมครับ มีแบบเก่าๆบ้างไหม
มันพูดอะไร อะไร
100-200นี่แหละครับ ขอบคุณครับ เนี่ย เอาทิ้งแม่งเลยเนี่ย
เนี่ยคือลือว่ะ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้โชว์ ไม่แต่เขาอยู่ม .6 แล้วค่ะ
ผมไม่อยากซื้อใหม่แล้วมีพอมีไหมครับ มีแบบเก่าๆบ้างไหม
มันพูดอะไร อะไร
100-200นี่แหละครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่มีอะไร ไป
เอาทิ้งแม่งเลยเนี่ย
เนี่ยคือลือว่ะ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้โชว์
เรื่องราววันนั้นผมเดินออกจากโรงเรียนครับเลิกเรียนพอดีก็เดินออกไปแล้วก็พอเขาก็ยืนหน้าประตู แล้วผมก็เดินไปกับเพื่อนอีก2 คนครับ แล้วคราวนี้ผมก็เดินผ่านไปแล้วเพื่อนก็ พาไปหาผอเพราะเขาเห็นรองเท้าผมมาขาดแล้วผมใส่แบบนี้มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับเขาพาไปหาผอแล้วคราวนี้ผอเขาก็ถามว่า รองเท้านี่เป็นไงบ้างขาดหรออะไรอย่างนี้เขาบอกว่าขาดครับอะไรแล้วเขาก็บอกราคาเลยว่าถามราคาว่าแบบราคานี้เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วเขาก็ยื่นตังค์ให้ครับพอเขาช่วยเหลือเด็กตลอดครับมีอะไรก็สามารถปรึกษาเขาได้ครับเขาทำนู่นทำนี่มาตลอดครับพอซื้อแล้วก็วันต่อมาก็ไปบอกเขาเลยครับ วันต่อมาก็เจอเขาแล้วก็ไปบอกเขาเลย ว่าซื้อมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมตอนแรกมันยังไม่เปิดหรอกครับพอตอนมขึ้นม.6 แล้ว มันเริ่มเปิดครับ มันเพิ่งมาเริ่มเปิดตอนเทอม2นี่แหละครับรองเท้า ใช่ตอนแรกผมก็ไม่อยากจะซื้อครับเพราะมันจะจบอยู่แล้ว ประมาณปลายเดือนกุมภาก็เริ่มสอบแล้วสอบปลายภาคแล้วแต่ มันอีกนิดนึงก็จะจบอยู่แล้วผมเลยไม่ลังเลอยู่ตอนแรกก็ลังเล
ปกติผมก็ช่วยเหลือนักเรียนในหลายๆด้านอยู่แล้วครับนักเรียนที่ค่อนข้าง ที่ของเราเนี่ยค่อนข้างจะไม่ขาดความพร้อมทางด้านเศรษฐกิจครับดังนั้นอะไรที่ช่วยได้เราก็ช่วยเพื่อนักเรียนของเราครับถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะโอกาสดีนะครับเพราะผมก็เชื่อว่าผมไม่ใช่ผมคนเดียวที่ทำแบบนี้ในโรงเรียนเทศบาลหนึ่งก็มีครูหลายท่านที่ช่วยเหลือนักเรียนในลักษณะนี้อยู่ครับแล้วก็ไม่เป็นข่าวแล้วก็ขณะเดียวกันก็เชื่อว่าคนเป็นครูหรือคนเป็นผู้อำนวยการหรือรองผู้อำนวยการเนี่ยทุกโรงเรียนก็คงทำเช่นนี้ครับช่วยเหลือนักเรียนในลักษณะนี้อยู่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่จะทำความดีต่อไปครับส่วนผมเองเนี่ยทำความดีมาแล้วก็ได้รับคำชื่นชมเนี่ยก็ดีใจฮะก็ถือว่าเป็นความ เป็นรางวัลให้กับคนที่ทำหน้าที่ครูทุกคนครับ